ระดับ C ไม่ใช่เหรอ
ใช่แข็งแกร่งจริงๆฮะ
งั้นนะ ไม่ใช่ว่าสัตว์ประหลาดนั่นไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้นหรือเปล่า
แต่ว่ามีฮีโร่เสร็จมันไปตั้งเยอะนะ
ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่าฮีโร่อ่อนแอกันหมดอะสิ
แต่ว่า ก็จริงสัตว์ประหลาดตัวนั้นดูอ่อนแอตอนที่เขาจัดการ
แถมนั่นแค่ฮีโร่ระดับ C ตายเพราะการโจมตีทีเดียวเลยนะแล้วฮีโร่ที่แพ้ไปก่อนหน้านี้จะว่ายังไงเรียกตัวเองว่าระดับ A ระดับ S ได้เหรอตำแหน่งไม่มีความหมายอะไรเลยหรือไงอะ
นี่พอได้แล้วพวกเขาเสี่ยงชีวิตเพื่อเรานะ
เสี่ยงชีวิตเหรอใครก็ทำได้ไม่ใช่หรือไง คนที่กำจัดสัตว์ประหลาดคือฮีโร่แต่ครั้งนี้จบด้วยดีคงไม่เป็นไร น่าเบื่อที่มีแต่พวกฮีโร่ธรรมดาโผล่มาทำอะไรไม่ได้แต่ก็พยายามจะช่วยถ้าจะเรียกตัวเองว่าฮีโร่
เฮ้ยแกน่ะหุบปากสักทีได้ไหมฮะ
จะมาโมโหฉันทำไมกันล่ะเนี่ยสมาคมฮีโร่ได้รับเงินบริจาคจากพวกเราไม่ใช่เหรอตราบใดที่เราจ่ายเงินพวกมันก็ต้องคอยปกป้องเราอยู่แล้วที่จริงครั้งนี้เจ้าโล้นนั่นเป็นคนจัดการคนเดียวทั้งหมดเลยฮีโร่คนอื่นก็ตายแบบเปล่าประโยชน์ไม่ว่าใครโผล่มา ก็ช่วยถ่วงเวลาได้ทั้งนั้นแหละสุดท้ายแล้วฮีโร่คนอื่นๆก็ไม่ได้ทำอะไรให้สมกับเป็นฮีโร่เลย
บอกให้หยุดไงเล่าตอนนี้เราก็รอดแล้วแค่นั้นก็พอแล้วเนี่ย
ใช่สิ
หัวเราะมา
โอ้โชคดีจริงๆเพราะฮีโร่คนอื่นช่วยถอนแรงของเจ้าสัตว์ประหลาดเนี่ยฉันก็เลยจัดการมันได้ง่ายๆแบบเนี้ย ดีจริงๆที่มาช้า ฉันไม่ได้ทำอะไรเลยแต่ได้ผลงานทั้งหมดนี่ นี่พวกแกเนี่ยเอาไปพูดให้ดีล่ะคนที่จัดการสัตว์ประหลาดนั่นน่ะก็คือฉันคนนี้ใครไปเล่าว่าที่จัดการได้เพราะว่ามาสายแล้วก็ฉันจะอัดให้หมดเลย
นี่หมายความว่าไงอะสัตว์ประหลาดอ่อนแออย่างนั้นเหรอ
เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะนั่นไซตามะนี่
ไซตามะเหรอ
ฮีโร่จากเมืองแซดที่เขาบอกว่าขี้โกงคะแนนยังไงล่ะ
เหรอขี้โกงอ่ะ
ที่จู่ๆก็เข้ามาแล้วก็เลื่อนขั้นได้เร็วมากอย่างนั้นใช่ไหมอะฮะ
น่าสงสัยอยู่นะ
นี่พวกแกน่ะไปดูแลพวกฮีโร่ที่บาดเจ็บให้ดีๆด้วยล่ะ ถ้ามีใครตายคงมีปัญหาแน่ฉันจะไปแย่งผลงานของพวกมันได้ยังไง
ขี้โกงจริงๆด้วย
ไม่ยุติธรรมเลยจริงๆอ่ะเทียบกันแล้วอ่ะ ฮีโร่คนอื่นๆสมเป็นฮีโร่กว่าตั้งเยอะเลยนะ